ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องป้องไปทุกคนทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ๊เอี้ยงชาแนลและกับประสบโชค ตามตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดจับคู่ล่างวะ
จับคู่ล่างค่ะจับคู่ล่างอ่าจับคู่ล่างแอดก็จะเฮ็ดขึ้นในเบิ้งก็คือตั้งแต่เอ่อดับล่าง
อืม อืม
แล้วก็มาเด่นล่างสูตรหนึ่งเด่นล่างสูตรสองเอ่อแล้วก็มาจับคู่แล้วตัวไหนเด่นเขาก็ให้เลย
อืม
แต่ว่าก็อยากเลี้ยวนิดนึงค่ะท่านผู้ชมอยากเลี้ยวนิดนึงเพราะว่าเอ่อเพราะว่าเมื่ออื่นนี่เป็นวันอาทิตย์วันจันทร์แล้วก็จะเป็นตำราตำราไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม
พี่น้อง
มันก็เลยจะ
หาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
แม่นมันก็จะถึงวันเสาร์วันอาทิตย์พุ่นมันก็จะเหมือนเวลาแหละ เอาไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆอ่าปอยังทันละเมิดดอกค่ะปอยังทันละเมิดเพราะว่าพวกตารางกับหัวตะลง ตารางสูตรจับหลักเล่นบนแบบนี้กันยังทันละลงค่ะ
อืม
อ่าสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะ เด่นล่างสูตรที่หนึ่งของเขาเนี่ย อันก่อนนะคะเนาะ กราบสวัสดี
ก่อนก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
เออ กราบสวัสดีทางช่อง YouTube เจเยี่ยง Channel แล้วก็ อ่าประสบโชคค่ะ ตั้งแต่ก็เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้แอดน้ำแดงค่ะท่านผู้ชม
อืม
อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทางช่อง YouTube ค่ะท่านผู้ชม ขอให้ยอดไลค์ขึ้นค่ะ ขอยอดไลค์ขึ้นเขาก็จะมันมาลงให้เลยค่ะเขาก็จะมันมาลงให้ทางช่อง
อืม
YouTube แต่ว่าถ้ายอดไลค์มันหน่อยไรเขาก็ บ่ค่อยมีกำลังใจมาลงค่ะท่านผู้ชม
อืม
อ่าจังไหนก็อย่าลืมกดไลค์ให้แอดกันนะค่ะท่านผู้ชม กดไลค์ผู้ใดท่านท่านละได้กดติดตามก็กดติดตามไว้ค่ะ
อืม
กดติดตามไว้
เพื่อข่าวสารดีๆเนาะ
แมนค่ะแมน อ่าเด่นล่างสุดที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาค่ะก็คือหลุดกลับไปที่หนึ่งกับห้า
อ่า
มันเด่นไปที่ห้าหลายเลยค่ะท่านผู้ชมเด่นไปที่ห้าดังเกินค่ะ
อืม
เพราะว่าสูตรของอาจารย์ได้ก็ได้ที่ห้าค่ะท่านผู้ชม
ดังเกิน
ไป บอบอบออกค่ะดังแล้วไปบออกบออกเลย
ดังหลายก็บ่ได้ตัวนี้
เออดังหลายบ่ได้สมัยนี้มันเป็นสมัยสื่อสาร มันนั่งอยู่พุ่นมันก็เหลียวเห็นเบิดว่าผู้ใดให้อันใด
อืม
เฮ็ดโพมาก็ได้ตัวเนาะเอาเด่นล่างสูตรสองงวดที่ผ่านมากับเด่นไปที่สองสามหกค่ะ สองสามหกก็ผ่านไปที่หกค่ะ
ผ่าน
ผ่านไปที่หก แต่ว่าเด่นล่างสูตรหนึ่งเขาหังหังบ่มี บ่มีศูนย์ค่ะบ่มีศูนย์ แอดบ่มีสิบล่างแอดบ่มีอ่าหน่วยล่างค่ะ ก็คือเขาเป็นเด่นกับเด่นมาชนกัน มาเอากันเลยค่ะท่านผู้ชม อ่า จับคู่กันเลยแล้วเขากับหมุนเลยค่ะจับคู่
ประเด็น ประเด็นก็เป็นจับใส่กันเนาะ
แมนเด่นกับเด่นจับไปกันเลยค่ะท่านผู้ชม
ไม่มีสิบล่าง
<coughs> ส่วนดับล่างค่ะ ดับล่างแอดจะใส่แต่ของแอดนะคะท่านผู้ชม
อืม
อ่า แอดเอาขึ้นเนี่ยมันไปตรงดับของใครก็ตัดเอาเองค่ะ ดับล่างดับไปที่สี่กับหนึ่งสี่กับหนึ่ง
อืม
เอ่อถ้าของแอดตรงสี่กับหนึ่งแอดจะตัดออก แต่ว่าเป็นของอาจารย์ท่านอื่นแอดแอดบ่ตัดออกเพราะว่าของแอดบ่ได้ดับอ่าเพราะว่าเขาเอาอยู่ในสูตรของเขาอ่า เอาตามสูตรของเขาตามดับค่ะ ส่วนเด่นล่างค่ะ เด่นล่างของงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมเนาะ
แมน
เด่นล่างสูตรหนึ่ง เด่นไปที่
ห้า กับหก
ห้ากับหกค่ะ
แต่ว่ากันระวังเก่า
ระวังที่หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันกับเมื่อคืนนี่กับห้าหกนี่แหละของกระเทียมกิน
อืม
ห้ากับหกระวังหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชม ร้องดังหกดังแม้คันบอก
ปิ้วเหรอเจ๊
ตีลังกาเปี้ยวมันเป็นเก้าเลย ส่วนเด่นล่างสูตรสองค่ะผ่านมาสองงวดแล้วค่ะผ่านมาสองงวดละ
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดระวังที่เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันค่ะ
อืม
ถ้าชื่นชอบยังไงก็หยิบจับแต่ว่าแอดก็จะเฮ็ดไว้ให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดให้เบิ่งว่าฐานเป็นเก้าแอดก็จะเฮ็ดปากกาแดงเฮ็ดเป็นเลขหกไว้ให้เบิ่ง
อืม
ถ้าเป็นเลขหกแอดจะเฮ็ดปากกาแดงเป็นเลขเก้าไว้ให้เบิ่งค่ะก็คือเอ่อให้รู้ว่าอันนี้หกกับเก้ามันอาจเป็นตัวเดียวกันแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
วันนี้เขาก็จะไปจับคู่ว่ามันตัวไหนเด่นอ่าตัวไหนเด่นแต่ว่าสูตรสองเนี่ย ท่านใดที่มีตัวดับก็ตัดเองนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดไม่ตัด
มีโอกาสกอดข้อกันมาเลยพี่น้อง
อ่า มีโอกาสกอดคอกันมาได้สิเป็นเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์แบบนี้ได้นะท่านผู้ชม
อืม
คือไปได้ค่ะไปได้ เอ่อเพราะว่าของเราบ่แม่นสูตรสิบล่างบ่แม่นบ่แม่นหน่วยล่างค่ะก็คือเป็นเด่นเอามาจับคู่กันค่ะเอามาจับคู่กัน
ชนเด่น เด่น
มีความสามารถกอดคอกันได้ค่ะ
เด่นชนเด่น
เด่นชนเด่นค่ะ เอาใครจะเบิ่งจับคู่กันค่ะท่านผู้ชมจับคู่ คู่ของงวดวันที่หนึ่งเลยเนาะ
แม่น
เอ่อ
เอาเด่นกับเด่นมาจับใส่กันพี่น้องมันสิได้ตัวใดมาลุ้นกัน
หนึ่งทับ หกทับหกแปด โอ้หกเจ็ดเจ็ดเจ็ดขนาดว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่ เออ จับ คู่ล่าง
วันที่หนึ่งเดือนเจ็ด หกแปด
อันนี้กันบนเพื่อเพื่อท่านใดอยากเอาไปกันบนเอาไปกันได้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าสูตรของเราเป็นเป็นเป็นล่างอ่าเป็นล่าง <coughs> เอ่อเด่นล่าง ล่าง สูตรหนึ่ง เป็นล่าง สูตรสอง
สูตรหนึ่งกับสูตรสองมาส้นกันพี่น้องจับใส่กัน
ค่ะ เก้าศูนย์เจ็ด
<coughs>
เจ็ด อันนี้ห้ากับหก
แม่น
ห้ากับหก ระวังที่หกกับเก้ารอนะคะ
จับผู้เดียวเสด็จตัวใดมาลุ้นกันพี่น้อง เอฟซี
ค่ะ กูแล้วเขากลับมาเบิ่งว่าตัวใดมันเด่นอ่า
ให้พี่น้องเอฟ ซี ไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาล
อ่า
งวดวันที่
อ่ามันเด่นตัวใดแอดก็จะวงกลมไว้ให้ค่ะท่านผู้ชม
งวดวันที่หนึ่ง
แมน สองสาม
หาตรงจิตตรงใจพี่น้อง เอฟ ซี
เก้า
ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
เก้าศูนย์
ยอมือเขายอมือเขาปฏิหาบ่ได้เด้อพี่น้องเอฟ
ห้าเจ็ด
ซี ซุมื้อซุมื้อนี้
อ่า
หาง่ายหาออกมาไว้อีหล่ะพี่น้องฉลากกินแบ่งรัฐบาล บ่คือแตะกี้
ตัวในเด่นแอดกับเทสไว้นะคะเพราะว่าแอดเทสขึ้นเป็นสูตรเต็มไปเลย อ่าทำเป็นสูตรเต็มไปเลยค่ะ แต่ว่าตัวใดตัวใดเด่นเขาก็จะเอามานั่นให้ค่ะ
อืม
อ่าแอดเด่นไปที่ห้า แล้วก็ศูนย์ค่ะ เพราะว่าแอดขึ้นไปบอกแล้วนะว่าแอดขึ้นอ่าทั้งหน้าเพจแล้วว่า
อืม
อ่าวันนี้กอดศูนย์มาดีๆเพื่อศูนย์มาอีกค่ะท่านผู้ชมว่าศูนย์มาเพราะว่าสูตรของเขาเฮ็ดปั๊บมันก็ไปได้ศูนย์แล้วค่ะแต่ว่างวดที่ผ่านมาคือบ่ได้ศูนย์น่ะคือไปได้ห้าเนาะ
อืม
<laughs> ห้ากับหกมาคู่กันยังบ่เอาหกยังเอาห้าให้เก่าอยู่
หาก็ผมมาคู่กันยังบ่เอาหาบ่หกเดียวหาก็เอาดิ
แม่น ยังเอาห้าให้เก่าของห้าเด่นเนาะค่ะแอดถึงบอกแล้วว่าตัวใดมันเด่นน่ะ มันหาบ่เจอหรอกค่ะ เด่น อันนี้ อาจจะเป็น กระแดง กระแดง ตรงแดงนี่แอดเทสไว้เนี่ยค่ะ อ่ะ เจเอียง ล่าง สูตรหนึ่งสูตรสอง อ่ะ เอ่อถ้าจะจับตัวเด่นมาก็จะบ่เห็นสูตรเต็ม เหมือนเหมือนแอดเซนมีเราเห็นแบบเนี้ยเราเราบ่เห็นสูตรเต็มเราจับตัวเด่นมา
อืม
อ่าจับมาตัวเด่นแล้วเพิ่นเลือกบ่ถูกค่ะ
อืม
เพิ่นเลือกบ่ถูกว่าเอ้าคู่นั้นมันจะไปตรงจิตตรงใจบ่ตัวที่เฮาวงน่ะบ่อาจจะบ่ตรงจิตตรงใจ
อืม
อาจจะไปอ่ามักหกเก้าไปแบบนี้ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่าสูตรเต็มเฮาเฮาก็อ่าสูตรหนึ่งห้ากับหกเนี่ยแอดเด่นไปที่ห้า
อืม
เด่นไปที่ห้าสูตรสองเด่นสูตรที่สองเนี่ยเก้าศูนย์เจ็ดเนี่ยแอดเด่นไปที่ศูนย์
อืม
ก็คือเฮายิงใส่เน้นๆไปก็คือที่ห้าศูนย์ ค่ะห้าศูนย์
อืม
อ่าอันนี้อาจจะเป็นเก้าศูนย์แล้วค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเก้าศูนย์ยังหันละออกเนี่ยค่ะ เนาะ เก้าศูนย์ยังหันละออก
อืม
แต่ว่าเอาวงที่สองตัวค่ะก็คือตัวนี้ค่ะ วงที่สองหางค่ะท่านผู้ชม จับคู่ออกมาแล้วก็จะเป็นที่ ชุดเต็มแล้วค่ะห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด หกเก้าหกศูนย์หกเจ็ด อันนี้คือกันกันหลักหนึ่งเพราะมันเป็นเลขดับเขา
อืม
มันเป็นเลขดับเขาดับหนึ่งค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าหนึ่งมาก็จะเป็นหนึ่งหกและกันหนึ่งห้า อ่าถ้าดับเราไม่อยู่นะคะท่านผู้ชมถ้าดับเราไม่อยู่
อืม
อ่าแต่ว่าแอดวงกลมไปที่ห้าศูนย์แล้วก็หกเจ็ด
อืม
ระมือระวังที่หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะหกเจ็ด อ่าอันนี้คือเน้นไปที่ห้าศูนย์
อืม อืม
แล้วก็หกเจ็ดค่ะ
อืม เอาไปเป็นแนวทางครับพี่น้อง
อ่าแมนแอด
เอฟ ซีทุกท่าน
แอดเล้งใจไปที่เอ่อแต้มห้าแล้วก็แต้มสามอ่าแต้มห้าแล้วก็แต้มสามแต้มสี่ดับค่ะท่านผู้ชม
อืม
ตามสูตรของแอดนะคะแต้มสี่ดับ
อ่า
อ่าม้าสวยๆก็คือแต้มห้าแต้มสามแต้มหก
อืม
อ่า แต่ว่าแอดไปเล้งไปใส่ที่แต้มห้าแล้วก็แต้มสามก็คือหกเจ็ดหกเจ็ดนี่จะเป็นแต้มสาม
อืม
อ่าห้าศูนย์นี่จะเป็นแต้มห้าค่ะ
อืม
อ่าเนาะ อ่า
เอาไปเป็นแนวทางครับพี่น้องเอฟซี
ฝากไว้เป็นแนวทางค่ะฝากไว้เป็นแนวทางท่านใดที่มีตัวดับก็ตัดเอาอีกค่ะตัดเอาอีกแอดไม่ได้ว่าค่ะแต่ว่าให้ตัดเอาเอง เออแมน
จบลงไปก่อน
เพราะว่าเขาให้ตัดเอาตัดดับของเขาออกค่ะท่านผู้ชม
อืม
อ่าอ่าพิจารณาเบิ่งค่ะพิจารณาเบิ่ง
ส่งมานำด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านรูปแบบแนวทาง
ค่ะ
จับคู่ล่างก็จะเป็นห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด
ค่ะ
หกเก้า หกศูนย์ หกเจ็ด
ค่ะ
ตัวกันอยู่ที่หนึ่งหกและหนึ่งห้าครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ระวังเก่าระวังเก่ากับหก
ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
อ่าเขาเน้นไปที่ห้าศูนย์แล้วก็หกเจ็ดหรือว่าจะเป็นเก้าเจ็ดค่ะ
อ่า อ่า
อันนี้ก็คือแนวทางสายล่างค่ะสายล่าง
เอฟ ซี ส่งมานำด้วยครับพี่น้อง เอฟซีทุกท่าน
แมนค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบเจอกันใหม่สวัสดีครับพี่น้องครับ
ค่ะ อ่า